ดูวูดดี้เช้ามาดูเช้ามาดู
ถูก confirm อย่างเป็นทางการแล้วนะครับคุณผู้ชมเราคือรายการโทรทัศน์รายการแรกที่ฉลองสงกรานต์ก่อนใคร ฉลองมันซะก่อนเพราะว่าวันพุธเป็นต้นไปรายการเราไม่ได้ออกอากาศนะครับพุธพฤหัสศุกร์นะดังนั้นไม่เป็นไรเรามาเฉลิมฉลองกันแล้วก็เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสงกรานต์ที่คุณไม่รู้มาก่อนนะฮะ
ครับผม
พูดถึงเรื่องอุบัติเหตุหน่อยดีกว่าและสิ่งที่เป็นอันตรายมากความมึนเมาในช่วงของการขับขี่ในช่วงเทศกาลแบบนี้เนี่ยอันตรายมากทีเดียวซึ่งวันนี้เราจะมีผู้ที่จะมาไขข้อสงสัยให้กับเราเขาคือร้อยตำรวจเอกนะครับซึ่งคนนี้ดังมากจำเมื่อปีที่แล้วได้ไหมเดี๋ยวดูภาพนี้แก๊งผู้กอง sorry sorry นะครับถ้าจำกันได้ราวๆสิงหาคมปีที่แล้วเนี่ยนะฮะตำรวจที่สร้างความฮือฮากับการแสดง sorry sorry วันนี้ผู้กอง sorry sorry เขาจะมาแนะนำเราถึงวิธี ว่าทำยังไงให้ห่างไกลอุบัติเหตุนะครับขอต้อนรับสารวัตรปืนหรือว่าร้อยตำรวจเอก padthongtew ดามาพงศ์ครับ สารวัตรนิ่งมาก <laughs> เหมือนเดินผ่านแก๊งผู้ร้ายยังไงก็ไม่รู้เลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ
เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับเอานะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทีมงานสาวๆของผมเนี่ยบอกบอกว่าสารวัตรปืนเนี่ยน่าจะเป็นตำรวจที่หล่อที่สุด
โอ้
ครับของ
โลก
ของกรมตำรวจ
ในโลกเหรอครับ
ในโลกด้วยนะ
พี่อุ๊ดหล่อไหมครับหล่อไหมฮะ
หล่อมากเลยครับ
เออเฮียเฮียหมูเฮียหมูว่าไงฮะ
ไม่ขนาดนะครับ
อ๋อกับผมก็คงจะสูสีกันนิด
อ่า หน้าเหมือนแฝดเลยนะครับ ปีที่แล้วดังมาก
ครับผมครับ
จากการเล่น sorry sorry มาในรายการทั้งทีแล้วเนี่ยสักนิดนึงไหมครับสารวัตร
โอ้จะขออนุญาตครับพอดีตอนนี้เพิ่งย้ายไปจากตำรวจท่องเที่ยวมาเป็นตำรวจทางหลวง
ครับ
ก็อาจจะกลัวมันจะไม่เหมาะเพราะว่านโยบายที่ใหม่เนี่ยเขายังไม่ให้ผมเต้นอะไรเลยคลิปอะไรเงี้ย
Sorry
อ่า
ที่ว่าเขา
จะ
วันนี้
ย้ายมานี่เพราะเต้นนี้หรือเปล่าครับ
ขออนุญาตเขาย้ายมา เขาเขาเตะมาครับเขาเห็นแล้วเขารับไม่ได้เขาก็เลยส่งมาที่ทางหลวงนะครับ
อ่า อ่าจริงๆเนี่ยให้สอนนิดนึงดีกว่าเพราะอะไรรู้ไหมตำรวจต้องบริการประชาชน
ครับผม
ครับครับ
ประชาชนขอมาขนาดนี้คุณจะให้สาวๆที่รออยู่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยเขาเสียใจได้ยังไงสารวัตรปืนครับสักนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวเราจะไป back up
เฮ้ยลูกคู่อ้าวพร้อม
เราลุกแล้วครับเราลุกแล้ว
ขออนุญาตนายด้วยนะครับโอเค
อ่าครับเชิญเลยครับนำหน้าเลยครับ
สารวัตรสารวัตรโดนบังคับครับ อ๋อ
มาต่อ ขอบคุณมากครับเชิญนั่งนะเออ
โอ้ยสงกรานต์นี่มีความสุข
เราเหมือนแก๊งห้าคนที่มาจากคนละทิศคนละทางเลยไม่รู้นะมารวมตัวกันได้ยังไงในเช้านี้
เมื่อกี้
เสาห้า
เมื่อกี้สารวัตรก็บอกเลยว่านายไม่อยากให้ทำแบบนี้
อ่า
เดี๋ยวก็ย้ายไปที่อื่นอีกหรอก
อาจจะไปตามจังหวัดครับ
จากทางหลวงนี่มองไว้ยังครับว่าอยากไปกรมไหนต่อ
เออ
เตรียมไว้ยังเตรียมตัวไว้ยัง
เตรียมไว้ยังครับ
อาจจะไปกรมดุริยางค์อะไรเงี้ยครับ
เอ
ได้อยู่
เป็นไปได้
อนะ ใช่ไม่แน่อาจจะถูก export ไปต่างประเทศเลยก็ได้นะ
ถึงเก้าส่งออก
คุณสารวัตรปืนถ้าถามหน่อยดีกว่าในช่วงนี้นะฮะหลายๆคนก็อยากจะทราบนะครับว่า อ่าช่วงเทศกาลแบบนี้เนี่ยมันจะมีอุบัติเหตุเยอะมากถูกไหมครับ
ครับผมถูกต้องครับ
ปีนี้เนี่ยมีมาตรการลดอุบัติเหตุยังไงบ้าง
ครับ
อืม
มาตรการใช่ไหมครับตอนนี้ครับทางกองบังคับการตำรวจทางหลวงนะครับมีโครงการระบาดหกสิบสอง
ครับ ครับ
โครงการทั่วประเทศในการลดอุบัติเหตุครับ
ครับ ครับ
ก็คือถ้ายกตัวอย่างคือตอนนี้มี highway hotel
ครับ
คือเป็นจุดพักให้ประชาชนแบบพักผ่อนกินกาแฟมีนวดมีสปาอย่างเงี้ยครับก็คือมันแบบไฮเวย์แบบไฮเวย์คาเฟ่ครับ
อ่า อ่า พี่รู้จักไหมครับ Highway Hotel
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปต่างจังหวัดด้วยสอง
อ่ะ
ไฮเวย์
รู้จักกับฮอกเทลไอ้
คนนี้
แล้วนี่พวกนี้เขารู้จักแต่โมเทลครับเออ
โมเทล
hotel ไม่รู้จักใช่ไหมพี่อุ๊ด
มีนวดด้วยเหรอ
มีนวดครับ
แผนซ้อนแผนมีไหม
แผนเดียวก็จะแย่แล้ว
เขามีแต่เฮียหมูเดี๋ยวก่อนสิ
เขามีแต่นวดแผนโบราณ
อย่าไปซ้อนทำไมนักหนา
แผนนี่จะไม่รอดเลย
แผนหนึ่งจะหักอยู่แล้วเนี่ยตัวแค่นี้
ผม ผมไม่เคยเห็นเราไม่เคยเคยเห็นไหมพี่แท่งเคยเห็นไหมนี่มันตั้งอยู่ที่ไหน
ไม่เคยครับไม่เคยนี่เป็นนโยบายใหม่เหรอครับ
ครับก็ก็มันนโยบายใหม่ครับว่าตอนนี้ตำรวจทางหลวงกำลังเปลี่ยนรูปแบบว่า
โอ้ฮะ
อ่า
อยากเป็นตำรวจที่ให้บริการประชาชนมากขึ้นคือ
ครับ อ่า
อืม
จะมีการแบบว่าเอ่อเห็นประชาชนแบบเอ่อเหนื่อยการขับรถก็อยากจะจัดจุดให้พักจะมีแบบไฮเวย์แบบคาเฟ่เล่นอินเทอร์เน็ตพักผ่อนถ้าเกิดแบบเหนื่อยการขับรถก็คือเพื่อจะได้เดินทางต่ออย่างปลอดภัยครับ
ครับ อืม ครับ
อ๋อรถ
อันนี้คือโครงการที่จะมีอีกสิบปีข้างหน้าหรือปีนี้ครับ
อ๋อเฉพาะช่วงสงกรานต์ครับช่วงสงกรานต์
อ๋อช่วงสงกรานต์
ลดอุบัติเหตุลด
นี่จัดเลยจัดเลย
มัน
อุบัติเหตุ
ครับ
อยู่ตรงไหนอะครับ
ก็ทั่วประเทศครับผมครับ
จุดใหญ่ๆ
จุดใหญ่ๆก็คือที่จุดบริการของตำรวจทางหลวง
แบบจอหออย่างนี้อะไรอย่างนี้ใหญ่ๆ
อ๋อไม่ใช่ครับประมาณตำรวจทางหลวงจุดบริการสองร้อยสองร้อยจุดทั่วประเทศครับ
ทำไมต้องไปที่นั่นที่เดียวด้วยแล้ว อื่นไม่มี
สองร้อยจุดทั่วประเทศ
เขาจะตั้งไว้
นะครับเราจะมีป้ายบอกใช่ไหมครับ
มีครับมีตลอดทางครับผม
เขียนว่าอะไรครับสารวัตรปืน
ก็เป็นโครงการตำรวจเอ่อตำรวจเอ่อถนนปลอดภัยครับ
ครับ
ครับ
อ่ะอีกหนึ่งประเด็นหลายๆคนอยากจะรู้นะครับดื่มเหล้าแล้วเนี่ยขับรถมันอันตรายถูกไหมครับแต่ทำไมทุกปีพี่ท่านเราสังเกตเห็นตัวเลขเนี่ยคนก็ยังดื่มเหล้าแล้วขับรถอยู่ดีเพราะอะไรฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ก็คือพูดตรงๆเลยนะครับคือ
ครับ
เวลาคนเราจะดื่มเหล้าก็คืออยากจะสนุก
ครับ
คือดื่มแรกๆก็รู้สึกว่าสนุกสนานกับการดื่มเหล้าแต่บางครั้งบางคราวคนเราไม่รู้จักเอ่อเขาเรียกไอ้จุดพอเลยจุดในการดื่มเหล้าที่มันทำให้เราเมาไปเนี่ยมันทำให้เกิดขาดสติเกิดการยับยั้งชั่งใจทำให้การตัดสินใจที่ผิดพลาดเลยเกิดให้อุบัติเหตุแต่คือเริ่มต้นคือคนอยากสนุกแล้วลืมตัวเองครับ
อืม ครับอืม อืม อ่า ครับ อ๋อ ครับ จริงไหมครับพี่วุฒิครับ
จริงๆครับเพราะว่าเคยมี
เออ
เพราะว่าผม
คนอุบัติเหตุเพราะเหล้านี่เยอะมาก
ใช่ใช่
มีเพื่อนสองคนไปด้วยกันเมาๆสงกรานต์นี่แหละ
อ่า
อ่า
ขับรถไปชนปัง
อ่า
อ่า
เฮ้ยแกขับรถยังไงให้ชนเขาวะเนี่ยอ้าวไม่รู้ฉันนึกว่าแกขับ
อ่า อ่าอ้าว เมาขนาดนั้นเลยเหรอ
เมาดิ
เมาไม่รู้ว่าตัวเองขับอยู่
เดี๋ยวก่อน ถ้ามันถ้ามันจำเป็นต้องขับกลับมันจะทำยังไงเออ
เออ
คุณสมมติคุณไปคุณไม่ได้ตั้งใจไงแล้วเมาแต่มันต้องเอารถกลับบ้านอะจอดไม่ได้อะ
ฮะ
ครับครับก็ตอนนี้ช่วงสงกรานต์ที่เล่าให้ฟังว่ามีโครงการตรงนี้ก็คือตำรวจทางหลวงครับถ้าเราเจอใช่ไหมครับว่าเออคุณมีสภาพว่าขับไม่ไหวจริง
ทำยังไงฮะ ครับ ครับ
ครับ
เราก็จะเออขอเชิญไปที่จุดบริการสองร้อยแห่งที่ที่ว่าเนี่ยครับและให้พักผ่อน
อ่า อ่า อ่า
นวดสปาไป
อ่า
โอ้โหเป็นไงเราดูแลด้วย
กินเล่นอินเทอร์เน็ต
นึกว่า
ดูแลดูแล
มันจะไม่ง่ายเนี่ย
นึกว่าขอเชิญขอเชิญมาเป่าก่อน
ไม่ให้ไปพักให้ไปพักนะฮะให้ผ่อน
มีเปล่าครับ
เออ
คลายก่อน
บางคนดื้อนะบางคนเชิญไปไม่ไปนะเมาแล้วดื้อ
เป็นไง
เพื่อนโทรมาสงกรานต์ที่แล้วเนี่ย
เป็นไงอ่ะ
ทำไมครับ
เมาปีนเมาเลยขับรถเปิดประตูมาถึงนั่งเลย
อ่า
โมเมหาว่าพวงมาลัยหาย
อ่า
ทำไมอ่ะ
มันนั่งเบาะซ้ายพวงมาลัยไปอยู่เบาะขวา
อ่า
เนี่ยมันเมาแล้วดื้อเวลาตำรวจเรียกไม่ฟังไม่ฟังแล้วอันตรายอันตราย
ไม่อย่างนั้นนะเฮียหมูเฮียหมูต้องฟังเขานะ
อ่ะ นี่นี่ดูนี่ก่อนนี่คือแอปพลิเคชันใหม่ใช่ไหมครับของทางหลวงยังไงครับ
ครับถูกต้องครับผมครับก็คือตอนนี้เอ่อคือเรื่องไอ้ไอ้ทางหลวงนะครับคือเราอยากให้ตรวจสอบเส้นทาง
ครับ ครับ
ก่อนที่จะไปเพราะฉะนั้นจะมีบริการใหม่ของตำรวจทางหลวงคือเราต้องการเอ่อเป็นแอปพลิเคชัน
ครับ
เขาสามารถเราโหลดแอปพลิเคชันนี้ได้
ตำรวจทางหลวง
โหลดได้เลยนะฮะ
เลยครับ
โหลดได้เลยครับผมฟรีนะครับของเอ่อแอปพลิเคชันของเอ่อชื่อแอปพลิเคชันตำรวจทางหลวง Highway Police
Highway Police
ครับ
อืม
พิมพ์คำว่า Highway Police เข้าไปแล้วมันจะขึ้นมาดาวน์โหลดของตำรวจทางหลวง
ครับ
สามารถดาวน์โหลดฟรี
ครับ
ก็คือตรงนี้ก็จะมีไอ้แผนที่ของประเทศไทยทั้งหมดแล้วก็จุดบริการสองร้อยแห่ง
อ่า
อุ้ยเยอะมากนะ
นะครับ
โอ้โห
ครับ
ตำรวจเยอะเหมือน
เยอะมากเห็นไหมมา
ครับ
กันนะเนี่ย
เยอะนะเนี่ยเยอะนะ
เยอะมากครับ
แล้วพอพอกดเข้าไปแล้วเป็นยังไงต่อฮะ
สมมติกดเข้าไปครับใช่ไหมครับเรากดตรงนี้อ่านี่เป็นหน่วยบริการนะครับ
ครับ
ก็คือจะมีเบอร์โทรศัพท์ทั้งหมดนะครับคือหน่วย
โชว์
เบอร์ใครบ้างครับเนี่ย
มีเบอร์ที่ทำงานที่ตู้ตู้บริการนะครับ
อ่า
แล้วก็มีเบอร์
ตอบได้หมดแล้วครับสองร้อยคน
มี ข้อมูลประกันภัย
ครับ
มีข้อมูลโรงพยาบาลข้อมูล
ครับ
อืม
หน่วยมูลนิธิกู้ภัยแล้วก็ข้อมูลรถยกครับ
ครับ มีเบอร์ของน้องสารวัตรสารวัตรมีหมด
มีครับผมมีมี
โอ้โหโทรไปหาได้ด้วย
โทรได้ครับก็คือสมมุติเราอยากรู้เส้นทางสมมติเรารู้เส้นทางตอนนี้ปัญหา
อุ้ยมีจริงๆนะ
ที่สุราษฎร์
เออนี่ไงเห็นไหม
นี่ฮะ พลตำรวจตรีนี่นะฮะ
คืออันนี้ผู้บังคับการนะครับครับ
ครับ
ฮะ
ก็คือมีเบอร์รองผู้บังคับ
เรา เราโทรหาผู้บังคับการเลยไหมครับหรือ
อู้อย่าอย่าเพิ่งโทรเลยครับผมขับขอร้อง
<laughs> โทรหาใครก่อนดีครับ
โทรหาสารวัตรก่อนดีกว่าครับ
อ่าสารวัตรก่อน
สารวัตรปืน
เราสมมติเราจะเที่ยวเชียงใหม่สุราษฎร์เราโทรหาสารวัตรดีกว่าครับ
อ่า อ่าใครอยากจะโทรหาสารวัตรปืน
อ๋อถ้าจะโทรหาแนะนำประชาชนนะครับโทรหาสารวัตรก่อน
อ่าครับแนะนำพื้นที่
อ่า
ครับ
สารวัตรเนี่ยจะดูแลเรื่องเล็กๆน้อยๆได้
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ต้อง
ไม่ต้องโทรถึงผู้กำกับนะฮะ
ครับผมครับ อย่าพึ่งครับ
คำปรึกษาอะไรอย่างนี้อะไรไหม
อ่า
ไม่ต้องโทรถึงนายนะฮะ
ขอบคุณมากเลยครับสารวัตรปืน
บอกรถเสียโทรหานายเลยนะ
สะดวกขึ้นเยอะ
ขอบคุณสารวัตรปืนมากๆที่แวะมาในเช้าวันนี้นะฮะขอบคุณร้อยตำรวจเอก
ครับ
padthongtew ดามาพงศ์มากนะครับ
สวัสดีครับผมครับ
ขอบคุณนะครับข้อมูล
สารวัตรฝ่ายอำนวยการตำรวจทางหลวง
ครับ
พักกันแป๊บหนึ่งครับช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกับวิธีการเล่นน้ำที่ช่วยให้สงกรานต์ปีนี้ของคุณเนี่ยนะครับสนุกสนานยิ่งกว่าเดิมนะครับจากร้านที่ผมจัดขึ้นมาเองเลยจัดขึ้นมาเองเลยห้ามพลาดเด็ดขาดครับช่วงหน้าครับคุณสารวัตรครับ
Sorry sorry 내가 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 먼저 내게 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 빠져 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 버려 baby. Shorty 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 눈이 부셔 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 숨이 막혀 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 내가 미쳐 미쳐 baby. Sorry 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 내가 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 먼저 내게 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 빠져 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 버려 baby. Shorty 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 눈이 부셔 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 숨이 막혀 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 내가 미쳐 미쳐 baby.